สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการหลังม่านเศรษฐี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งในทายาทฮิลตันกรุ๊ป ปารีส ฮิลตัน ได้ฤกษ์สละโสดในวัย สี่สิบ ปี หลังจากที่ผ่านความรักมาถึง สิบสี่ ครั้ง ล้มเหลวกับการหมั้น สาม ครั้ง และสะเทือนใจจากความรักอีกหลายครั้ง ปารีสทายาทตระกูลเศรษฐี ผู้ซึ่งพยายามแสวงหาเจ้าชายขี่ม้าขาวสุด perfect มาตลอด ก็เดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ได้สำเร็จ ปารีสซึ่งล้มลุกคลุกคลานกับเส้นทางความรัก วางแผนจัดงานวิวาห์อย่างยิ่งใหญ่หรูหรา ของขวัญงานแต่งราคาสูงลิบ ของชำร่วยสุดหรู ปาร์ตี้มาราธอนต่อเนื่อง สาม วัน คฤหาสน์มรดกตกทอด ถูกปรับปรุงครั้งใหญ่ ดาราเซเลบเบอร์ต้นๆ นักธุรกิจทยอยพากันมาร่วมฉลอง ให้ชาวเน็ตคนธรรมดาทั่วๆไป ได้เปิดหูเปิดตา งานวิวาห์ของเศรษฐีตัวจริง งานวิวาห์จัดขึ้น สาม วัน ในสถานที่ต่างกัน สาม แห่ง มีธีมของงานฉลองและปาร์ตี้ที่ต่างกันออกไป พิธีการหลักจัดขึ้นกลางคฤหาสน์ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางฟุตของคุณปู่ผู้ล่วงลับ คุณปู่ของปารีสอาศัยอยู่ที่นี่มาโดยตลอด ก่อนที่จะเสียชีวิตในฐานะประธานโรงแรมฮิลตัน ซึ่งปารีสเคยแวะเวียนมาที่นี่เป็นประจำ ทุกวันนี้แม้ว่าคฤหาสน์หลังดังกล่าวจะขายให้แก่ ซี อี โอ ของ Google แล้วก็ตาม แต่ครอบครัวฮิลตันก็ยินดีเช่ามันชั่วคราวในราคาสูง เพราะที่นี่คือฐานแห่งชื่อเสียงของปารีส สำหรับเธอแล้วมันมีความหมายอย่างยิ่งยวด เพราะในปี สองพัน ปารีสได้ถ่ายภาพเซต Vanity Fair อันโด่งดังภายในคฤหาสน์ และหลังจากนั้นไม่นานเธอก็เริ่มดัง ปารีสรอคอยงานแต่งงานมาโดยตลอด ดังนั้นจึงใช้เวลาวางแผนค่อนข้างนาน ใช้แรงงานคนและกำลังเงินมหาศาลในทุกๆรายละเอียด ตัวอย่างเช่น งานจัดในวันพฤหัส วันจันทร์ก็เริ่มสร้างเวที ประดับประดาดอกไม้และฉากหลัง ค่าใช้จ่ายในการจัดเทศกาลดนตรียังไม่มากขนาดนี้เลย จากภาพที่ถ่ายโดยโดรนของนักข่าว ทำให้เห็นได้ว่ามีการสร้างฟลอร์เต้นรำขนาดใหญ่ภายในสวนดอกไม้ของคุณปู่เธอ เพื่อใช้ต้อนรับแขกเหรื่อ บนพื้นตั้งตัวอักษร P และ C ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวแรกของชื่อ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนชื่อของเธอกับสามี ที่สหรัฐอเมริกาไม่นิยมมอบเงินเป็นของขวัญแต่งงาน ทุกวันนี้บ่าวสาวจะไล่รายการช้อปปิ้งออกมาไว้บนเว็บไซต์ แล้วให้ทุกคนเลือกสั่งซื้อของขวัญตามรายการที่ให้มาก็เป็นอันเรียบร้อย ซึ่งโดยปกติจะมีของขวัญทั้งถูกและแพง เพื่อรับรองแขกเหรื่อที่มีรายได้ต่างกัน แต่ลำพังแค่ของขวัญแต่งงาน ปารีสก็ได้รับของมูลค่าหลายแสนดอลลาร์แล้ว ความปรารถนาของปารีสนั้นเปิดเผย หากเพื่อนๆอยากสัมผัสโลกของคนมีเงินก็สามารถไป search ดูได้ แต่ผมดูแล้วก็ตกใจไม่เบาอยู่ดี ก่อนพิธีเริ่มต้น พ่อแม่น้องชายของปารีสและคนในครอบครัว พากันนั่งรถยนต์หรูมายังทางเข้าคฤหาสน์ ไคลี่ ป้าของปารีสขับรถหรูมาพร้อมกับสามี ซึ่งเป็นผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำ รอบๆมีรถของตำรวจคอยตรวจตรา รวมไปถึงบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชน และพนักงานบริการเดินกันขวักไขว่ในคฤหาสน์ ภายนอกอลังการแล้ว ภายในย่อมขาดความวิจิตรไม่ได้ สถานที่จัดงานตกแต่งหรูหรา ราวกับงานประกาศรางวัลออสการ์ อาหารข้าวหวานนานาชนิด เครื่องดื่มที่บริการแขกเหรื่อ คือเครื่องดื่มสีชมพูที่ผลิตมาเป็นพิเศษ อีกทั้งเค้กแต่งงาน หก ชั้นขนาดใหญ่ยักษ์ แขกผู้มีเกียรติดาราเบอร์ใหญ่ ล้วนแล้วแต่อยู่ในระดับท็อป เซเลบนางแบบ นักร้องนักแสดงชื่อดังมาร่วมงานกันหมด คิมคาเดเชียน กับนิโคริชชี่ ซึ่งเคยบาดหมางกับปารีสก็ยังมาร่วมงาน พวกเธอวางความรักความแค้น หันมาคืนดีกันตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน ปารีสเชื่อมาตลอดว่าเลข สิบเอ็ด คือตัวเลขแห่งความสุข ดังนั้นเธอเลยเลือกเข้าประตูวิวาห์กับคาร์เตอร์รีมในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เมื่อเริ่มงานปารีสคล้องแขนคุณพ่อ ใบหน้าประดับรอยยิ้มแห่งความสุข ค่อยๆเดินมาหาเจ้าบ่าว ทั้งสองแลกเปลี่ยนคำสาบานที่จะอยู่ร่วมกันตลอดชีวิต แลกเปลี่ยนจุมพิตแสนหวาน แต่งงานเป็นสามีภรรยากัน ดอกไม้สดกว่า แปดหมื่น ดอกที่โอบล้อมรอบงานกำลังเบ่งบานรับบ่าวสาวคู่ใหม่ เมื่อความรักเอ่อล้นดวงใจ เจ้าบ่าวก็ตื้นตันจนหลั่งน้ำตา แม่ภรรยาเห็นลูกเขยร่ำไห้ ก็ยังเช็ดน้ำตาให้ในตอนที่เขากล่าวขอบคุณ ปารีสเปิดเผยหลังพิธีว่าเธอกับสามีร้องไห้กันมาแล้วรอบหนึ่งก่อนที่จะเริ่มพิธี ฉันบอกกับเขาว่าอย่าร้องไห้ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะร้องไห้บ้าง มัสคาร่าจะลบก่อนเดินเข้าพิธีเอานะ แต่สุดท้ายแล้วเจ้าบ่าวก็ร่ำไห้อยู่ดี ซึ่งปารีสก็ตาแดงก่ำ ซึ้งใจน้ำตาซึมกลางงานตามไปด้วย หากแต่ไม่ได้เป็นสิ่งขัดขวางพิธีการ ทุกคนยังคงกระตือรือร้นที่จะเต้นรำกันอยู่ กลางฟลอร์เต้นรำ ปารีสเปลี่ยนจากชุดเจ้าสาวเป็นชุดราตรีเปิดไหล่ พร้อมกับเต้นรำเพลงแรกกับเจ้าบ่าว ชุดราตรีดังกล่าวมาจากแบรนด์ชุดเจ้าสาวระดับโอตกูตู อย่างแกเลียลาฮัฟ ซึ่งขับรูปร่างสุด perfect ของปารีสออกมาได้เป็นอย่างดี เธอเปลี่ยนชุดอย่างต่อเนื่องตลอดงานเลี้ยง เธอเปลี่ยนชุดราตรีชุดที่สาม โดยชุดนี้มาจากแบรนด์ออสการ์เดลาเรนตา เช่นเดียวกับชุดเจ้าสาวหลัก บนชุดปักดอกไม้สีขาว หากแต่ชุดใหม่นี้สั้นมากอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเมื่อเทียบกับความสง่างามของชุดแต่งงานหลักแล้ว ชุดกระโปรงพองตัวนี้มีชีวิตชีวาน่ารักกว่าอย่างชัดเจน บรรยากาศงานเลี้ยงคึกคืนเกือบถึงที่สุดในตอนนี้ เจ้าบ่าวออกลีลาสุดเหวี่ยง กอดเจ้าสาวเต้นรำอย่างสนุกสนาน ถัดจากนั้นปารีสก็ปรากฏตัวด้วยชุดราตรีชุดที่สี่ ชุดกระโปรงยาวประดับเลื่อมและมุก จากพาเมล่าโลแลนด์ ซึ่งดูไปแล้วชวนฝันมากๆ ปารีสสวมชุดดังกล่าว ฝั่งน้องสาวกล่าวอวยพร พร้อมกับถูกเจ้าบ่าวมองด้วยหน้าตาพะเน้าพนอเต็มที่ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงภายในคืนเดียว เธอเปลี่ยนชุดราตรีระดับโอตกูตูถึงสี่ชุด สมกับเป็นลูกหลานบ้านเศรษฐีจริงๆครับ ไม่เพียงเท่านี้ เธอเคยบอกว่าเตรียมชุดไว้ทั้งหมด สิบ ชุดเพื่องานแต่งงาน มีสื่อมวลชนคาดว่าชุดแต่งงานหลักของปารีสน่าจะใช้เงินไปถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ราว แปดแสนสามหมื่น บาท ถ้าอย่างนั้นชุดอื่นๆก็น่าจะพอๆกันแน่นอน ซึ่งเดาว่าอย่างน้อยๆก็หลักหมื่นต่อชุด ถ้าหากมี สิบ ชุดจริงๆแล้วก็งานนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมีถึง สองถึงสาม แสนดอลลาร์ล่ะครับ แต่ถึงอย่างไรเธอก็จ่ายราคานี้ได้อยู่แล้ว สุขใจเป็นพอ แขกเรือด้านล่างเวทีก็ดูมีความสุขกับงานกันทั่วหน้า คึกคักกันสุดๆ จากภาพเบื้องหลังงานที่ปล่อยออกมาภายหลัง ทีมเพื่อนเจ้าสาวแต่งสีชมพูล้วน ซึ่งหลังเสร็จงานทุกคนต่างได้รับสร้อยข้อมือซูรี่ คนละหนึ่งเส้น รวมถึงกิ๊บติดผมแบบเดียวกัน โดยมีชื่อของเหล่าเพื่อนเจ้าสาวอยู่บนนั้น ส่วนทีมเพื่อนเจ้าบ่าวก็ใส่สูทแบรนด์ดัง ผูกโบไทที่เป็นงานฝีมือ เด็กถือช่อดอกไม้คือหลานสาวของปารีส พองานพิธีเสร็จสิ้นหมดแล้ว แขกแต่ละคนที่มาร่วมงานต่างหิ้วถุงสีแดงกลับไป คาดว่าคงเป็นของชำร่วยที่ปารีสเตรียมไว้ โดยที่บนถุงเขียนว่าบัคคาร่า พอค้นดูแล้วนี่คือแบรนด์เครื่องประดับซึ่งขายแก้วด้วย โดยที่แก้วสองใบสนนราคาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าของชำร่วยที่ลูกเศรษฐีแบบปารีสมอบให้จะเป็นเพียงแค่แก้ว แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ราคาของขวัญดังกล่าวจะต้องสูงแน่นอน งานแต่งงานสุดอลังการในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็สิ้นสุดลงพร้อมกับการทยอยกันกลับของแขกเรือ แต่ความรื่นเริงยังคงดำเนินต่อไป After Party แรกคือปาร์ตี้สีชมพู สองบ่าวสาวเชิญแขกผู้มีเกียรติกว่าร้อยชีวิตให้มาร่วมงานที่ท่าเรือซานตาโมนิกา นางเอกของงานสวมเดรสสีชมพูมาพร้อมกับผ้าคลุมสีชมพู และแว่นกันแดดกรอบสีชมพู ส่วนฟากคาร์เตอร์กลับธรรมดากว่าอย่างเห็นได้ชัด ทว่าบนตัวก็มีสิ่งของที่เป็นสีชมพูเช่นกัน แม้แต่แสงไฟก็ยังเป็นสีชมพู พวกเขาเหมาสวนสนุกริมทะเลของที่นั่น ห้ามไม่ให้คนแปลกหน้าเข้ามาเฉียด แขกเรือซึ่งได้รับเชิญสามารถโรแมนติกกับการนั่งชิงช้าสวรรค์และจุมพิตแสนดูดดื่ม สามารถเล่นรถบัมป์รวมไปถึงเกมวัยเด็กสุดคลาสสิกนานาชนิด สวนสนุกดังกล่าวน่าจะถูกปรับปรุงใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดเป็นของปารีส ปารีสนำเอาลุคคลาสสิกแต่ละลุคของเธอตกแต่งเป็นกำแพงของปารีสหนึ่งด้าน จึงไม่แปลกใจเลยว่าปาร์ตี้ครั้งนี้จะมีชื่อว่าโลกของปารีส แขกที่มาถึงงานต่างเฉิดฉายไม่ต่างกัน มีดีเจดิโพคนดัง เปิดแผ่นสร้างความบันเทิงให้กับงาน มีนักร้องเดมี่โลวาโต ไอดอลร็อกเกอร์บิลลี่ไอดอล ยูทูบเบอร์เลเล่ปอน มีพลังเท่าไหร่ก็ใส่มาเท่านั้น คึกคักเท่าไหร่ก็สนุกสนานเท่านั้น หากแต่นี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด After Party ที่ สอง ปารีสกับคาร์เตอร์ กลับมายังสถานที่ที่พวกเขาแต่งงานในตอนแรกสุด คฤหาสน์สุดหรูหาที่ไหนเทียบได้ยาก หากแต่เทียบกับงานคืนวันก่อนกลับเรียบง่ายดูสมถะลงเยอะมาก สองบ่าวสาวเปลี่ยนกลับเป็นชุดพิธีการเรียบหรูดูสง่างาม ปารีสสวมเดรสประดับลวดลายดวงดาว ตลอดทั้งตัวยาวจรดพื้น เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่หยุด ในคืนนี้เหมือนหนึ่งงานชุมนุมตามอัธยาศัย ระหว่างครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆ ไม่ได้ประดับประดาอะไรเพิ่มเติม การตกแต่งแทบจะเหมือนกับงานแต่งเมื่อวานซืน ในเมนูอาหารยังมีเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์เสียด้วย แต่เพื่อนๆเซเลบของปารีสย่อมไม่ธรรมดา มีนักร้องเมซี่เกรย์ขึ้นแสดงบนเวที นางแบบสาวชานีน่าเชค เจเดนสมิธ นักแสดงแอชลีย์เบนสัน รวมไปถึงดาราและเซเลบคนดังต่างๆ ทุกคนต่างร้องและเต้นภายใต้แสงไฟ สนุกกันสุดเหวี่ยง เจ้าบ่าวสุขล้น โอบกอดพาปารีสหมุนไปรอบๆ ทั้งยังไม่ลืมหอมแก้มเธอ ทั้งสองดูแนบชิดรักใคร่กันอย่างยิ่ง กลางฟลอร์เต้นรำ แขกเหรื่อออกสเต็ปกัน จนเลยเที่ยงคืนถึงค่อยกลับบ้าน และสำหรับบันทึกงานแต่งงานนี้ ได้ถ่ายทำเป็นเรียลิตี้โชว์ ชื่อ Paris in Love ซึ่งพวกเขาไม่ได้ฉลองกันแค่ สาม วันเท่านั้น แต่ก่อนหน้างานพิธี พวกเขาก็ฉลองกันมาหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้ว ในเดือนตุลาคม สองสามีภรรยาได้จัดปาร์ตี้หรูขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกเป็นงานต้อนรับเจ้าสาวในธีมอลิสในดินแดนมหัศจรรย์ ส่วนอีกครั้งเป็นปาร์ตี้สละโสดของบ่าวสาว โดยจัดขึ้นที่ลาสเวกัส แขกที่เชิญมีเพียงเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับบ่าวสาวเท่านั้น กิจกรรมทั้งงานสุดหรูหรา สองบ่าวสาวนั่งเครื่องบินส่วนตัวมางาน ลานจอดรถของโรงแรมคลาคล่ำไปด้วยรถซุปเปอร์คาร์หลากสีสันของแขกเหรื่อ ทั้งสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว หรือสีม่วง ภายในงานมีพรมแดงและสิ่งบันเทิงต่างๆ ไนท์คลับ สระว่ายน้ำ แล้วยังมีซิปไลน์ในร่ม และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้บรรดาเพื่อนๆยังได้เตรียมเค้กก้อนยักษ์สองก้อนไว้ให้บ่าวสาวด้วย จริงๆแล้วนับตั้งแต่ที่ทั้งสองหมั้นกัน ท่ามกลางความคาดหมายและความเคลือบแคลงสงสัย ทุกคนต่างจับตาความเคลื่อนไหวของปารีส เพราะการหมั้นสามครั้งก่อนหน้านี้ของเธอ ล้วนแล้วแต่ถูกยกเลิกไม่เป็นท่า ตราบใดที่ยังไม่ถึงวินาทีสุดท้าย ใครก็บอกไม่ได้ทั้งนั้น ว่าผู้ใดคือเจ้าชายตัวจริงของปารีส ซึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่าง happy ending ตามการสวมชุดแต่งงานและการสวมแหวนบนนิ้วของปารีส คาร์เตอร์รีมพิชิตใจปารีสได้ในที่สุด อันที่จริงพวกเขารู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้ว แต่เพิ่งจะออกเดทกันตอนปลายปี สองพันสิบเก้า เป็นที่รู้กันดีว่าปารีสนิยมคบหากับคนระดับเดียวกัน คาร์เตอร์รีมผู้เป็นสามีก็อยู่ในกลุ่มคนดังกล่าว แม้ว่าอาชีพของคาร์เตอร์จะเป็นนักเขียนกับนักธุรกิจ แต่ครอบครัวของเขาก็ร่ำรวย ตามการรายงานของฟอบบิดาของคาร์เตอร์เป็นประธานและผู้อำนวยการของ Amsted Industry หนึ่งในบริษัทเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา หลังจากที่บิดาของเขาเสียชีวิตในปี สองพันสิบเจ็ด ได้ทิ้งเงินราว เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท กับอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากไว้ให้ คาร์เตอร์เรียนจบจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย มีทรัพย์สินส่วนตัวราว สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าหากเทียบกับฐานะของปารีสแล้ว ต่อให้ไม่พูดถึงมรดกของตระกูลเธอ ลำพังแค่แบรนด์กับการแสดงรับเชิญของเธอ ก็สร้างมูลค่าให้เธอได้ถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว ราว หนึ่งหมื่น ล้านบาท เรียกได้ว่าสำหรับปารีสแล้ว ครอบครัวคาร์เตอร์ก็แค่ระดับอยู่ดีกินดี ต่างจากบรรดามหาเศรษฐีที่ปารีสเคยเดทด้วยก่อนหน้านี้ คาร์เตอร์กับครอบครัวขยันและสมถะ ไม่เคยอวดรวย มิหนำซ้ำยังไม่ชอบออกสังคม คาร์เตอร์ไม่เล่นอินสตาแกรม ไปร่วมเรียลิตี้ของปารีสน้อยมาก แท็บลอยด์อเมริกาขุดหาเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรไม่ได้เลย เพื่อนๆของปารีสเล่าว่า คาร์เตอร์ไม่เจ้าชู้ นิสัยสุขุม หมดเวลาไปกับการทำงาน ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถรองรับพฤติกรรมทรมานคนสารพัดรูปแบบของปารีสได้ หากย้อนกลับไปมองรายชื่อแฟนเก่าที่ยาวเป็นหางว่าวของปารีส ก็สัมผัสได้ว่าเวลาที่ถูกต้องกับคนที่ใช่ทำให้เกิดวาสนาระหว่างปารีสกับคาร์เตอร์ ปี สองพันหนึ่ง ริก ซาโลมอน นักโป๊กเกอร์มืออาชีพ ตอนที่ปารีสเพิ่งจะโด่งดังใหม่ๆ ถูกริกซึ่งเคยเป็นแฟนที่คบกันมายาวนาน ปล่อยคลิปลับส่วนตัวระหว่างเธอกับเขา ทำให้ปารีสถูกดูถูกและเย้ยหยันหลายปี จากประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ปารีสซึ่งเติบโตท่ามกลางความเจ็บช้ำ ยิ่งยากที่จะเชื่อใจใครอีก ปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม นายแบบเจสันชอ การคบกันครั้งนี้ไร้ซึ่งเรื่องดราม่า ชอขอปารีสแต่งงานหนึ่งครั้ง แต่เนื่องจากทั้งคู่ยังอายุน้อยเกินไป ในที่สุดก็ไม่ได้เดินเข้าประตูวิวาห์ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงดีอยู่ และมีแนวโน้มที่จะได้คืนดีกันในปี สองพันสิบ ด้วย หลังจากที่ปารีสเลิกรากับเจสันในปี สองพันสาม เดริก วิปลีย์ นักร้องนำวงร็อกชื่อ ซัม สี่สิบเอ็ด ปารีสคบกับเขาเป็นระยะเวลาสั้นๆพักหนึ่ง แม้ว่าระยะเวลาจะไม่นาน แต่ทั้งสองต่างก็ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์แสนหวาน มกราคมถึงกรกฎาคมปี สองพันสี่ นิค คาร์เตอร์ สมาชิกวง Backstreet Boys ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดราม่าสุดๆ ในช่วงที่คบกันเกิดข่าวครึกโครมมากมาย แม้ว่าวง Backstreet Boys ในเวลานั้นจะเป็นบอยแบนด์ที่ดังที่สุด แต่ใครจะนึกว่าหลังจากที่เลิกรากันแล้ว คาร์เตอร์กลับบอกว่าปารีสคือคนที่แย่ที่สุดที่เขาเคยเจอ ส่วนปารีสก็เปิดเผยในอีกหลายปีต่อมาว่า ตัวเธอไม่รู้สึกว่าเคยได้ทำอะไรที่เป็นเรื่องเลวร้ายต่อนิก ธันวาคมปี สองพันสี่ ถึงกันยายนปี สองพันห้า ปารีสและซิด นักธุรกิจเดินเรือชาวกรีซ ช่างบังเอิญอะไรขนาดนี้ คนสองคนที่ชื่อปารีสเหมือนกัน รักกัน ทายาทตระกูลเศรษฐีและเซเลบรายนี้คบกันหวานชื่นกับปารีส ตัวปารีสเองก็ยอมรับว่าฝ่ายชายเป็นสุภาพบุรุษที่หาได้ยาก เอาใจเธอประหนึ่งเป็นเจ้าหญิง ทั้งสองมั่นกันแล้วแต่กลับต้องเลิกรา อีกทั้งยังคบคบเลิกเลิกกันจนกระทั่งปี สองพันเจ็ด ถึง move on กันได้ในที่สุด หลังจากที่ทั้งคู่เลิกรา ต่างคนต่างเศร้ากันมาเป็นพิเศษ กันยายนปี สองพันห้า ถึงพฤษภาคมปี สองพันหก สตาฟรอส นิอากอส ทายาทธุรกิจเดินเรือยักษ์ใหญ่ชาวกรีซ หลังจากที่เลิกกับแลสซิส ปารีสก็หันมาคบกับนิอากอส ทายาทธุรกิจเดินเรือชาวกรีซอีกคน ทั้งคู่ออกเดทกันเป็นระยะระยะอยู่หนึ่งปี ซึ่งในเวลานั้นเห็นได้ชัดว่า ปารีสยังไม่ลืมอดีตที่เคยเกือบได้แต่งงาน มีนาคมปี สองพันแปด ถึงพฤศจิกายนปี สองพันแปด เบนจี้ แม็กเดน แม็กเดนเป็นนักดนตรี ปัจจุบันเป็นสามีของคาเมลอน ดีแอส ในตอนนั้นเคยเดทกับปารีสช่วงสั้นๆ ทั้งคู่ต่างรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มีความสุขมาก ฝ่ายชายเอาใจใส่และซื่อสัตย์ แต่เนื่องจากไลฟ์สไตล์ต่างกันเกินไป ปารีสเลยตัดสินใจเลิก ปี สองพันเก้า ถึงเมษายน ปี สองพันสิบ ดาร์ค ไรฮาร์ด นักกีฬาและดาราโทรทัศน์ ฝ่ายชายรายนี้เป็นอดีตนักเบสบอล และนักแสดงทางโทรทัศน์ชาวอเมริกัน ซึ่งการเลิกราก็ได้สร้างประเด็นมากมาย ปารีสเล่าว่าตัวเธอถึงขั้นที่ไม่อยากย้อนกลับไปนึกถึงความรักครั้งนั้นเลย ปี สองพันสิบ ถึงมิถุนายนปี สองพันสิบเอ็ด ไซเวสเจ้าของบาร์ก็เป็นการเลิกราที่ไม่ดี ไซพร่ำบอกกับสื่อไม่หยุดว่าปารีสน่ารำคาญแค่ไหน โดยบอกเป็นนัยๆว่าเธอชอบโกหก ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสี่ นายแบบริเวอร์วิเปรี่ ความรักครั้งนี้ยาวนานมากจริงๆ ในตอนนั้นทั้งคู่ขยันโชว์หวานกันตลอด แต่เลิกรากันได้เงียบเชียบมาก ฝ่ายชายได้โพสต์ข้อความแสนเศร้าบนอินสตาแกรม โอดครวญว่าตัวเขาทุ่มเทไปมากมาย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่คนของคุณ ไม่มีวันใช่คนของคุณ ปี สองพันสิบห้า ถึงเมษายน ปี สองพันสิบหก โทมัส กรอส เศรษฐีเจ้าของกิจการ ความรักครั้งนี้ไม่เคยมีรูปคู่ใดๆ เพราะกรอสเป็นคนติดดินมากๆ เนื่องจากฝ่ายชายใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปเสียส่วนใหญ่ แต่ปารีสอยู่อเมริกา รักข้ามพรมแดนเลยทำให้พวกเขาจบกันไม่สวย กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด นักแสดงคริสซิลกาเป็นความรักที่จริงจังมากอีกหนึ่งครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อ เมื่อมาถึงช่วงเวลาของการแต่งงาน ตอนเริ่มรักกันใหม่ๆ เห็นชัดว่าความรักที่ปารีสมีต่อคริสนั้นมากมายเหลือเกิน แต่หลังจากมั่นกันแล้ว เธอก็คิดว่าทั้งสองคนยังไม่เหมาะสมกัน จึงยุติความสัมพันธ์ด้วยการเลิกรา ทั้งหมดนี้ยังไม่นับคู่เดทที่ยังเด็กเกินกว่าจะเรียกว่าความรัก เส้นทางความรักของปารีสมีทั้งคนที่คบเล่นๆ และคนดีๆ ที่เธอสลัดทิ้งจำนวนไม่น้อย เธอย้อนความทรงจำยอมรับว่ามีอดีตแฟนห้าคนที่ปฏิบัติไม่ดีต่อเธอ ตอนแรกที่คบหากันก็ดีๆอยู่ แต่พอคบไปเรื่อยๆ ก็เริ่มควบคุมจิตใจ ทำให้เธอไม่รู้เป็นเวลานานว่าจะจัดการกับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอย่างไร แต่ดูเหมือนคาร์เตอร์จะได้รับความเชื่อใจจากปารีส การอุบัติขึ้นของโควิด สิบเก้า ทำให้ปารีสทบทวนเรื่องราวต่างๆ ทำให้เธอเป็นผู้ใหญ่และนิ่งมากขึ้น ทนุถนอมปัจจุบันตรงหน้ามากขึ้น ความรักของเธอกับคาร์เตอร์ดำเนินมาถึงทุกวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หวังว่าความรักระหว่างเธอกับเขาจะยืนยงไปตลอดกาลนะครับ เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราก็จบลงแล้ว หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ